นะครับวันนี้เป็นการประชุมสัญจรนะครับมีสภา มีสมาพันธ์นะครับ ประเด็นหลักๆก็คือการกระตุ้นเมืองน่าเที่ยว 55 เมือง ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในนะครับเขตของภูมิภาค วันนี้เราเองก็ได้เชิญนะครับกรรมการของสมาพันธ์นะครับ ทั่วประเทศไทยนะมารวมตัวกันที่นี่ 30-40 คนนะครับเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยว สู่เมืองน่าเที่ยวนะครับวันนี้เองก็ เรามาประชุมกันมีหลายนโยบายมีหลายกลยุทธ์เพราะเราเชื่อว่านะครับดิจิทัลต้องมา ชุมชนต้องทั่วถึงนะครับทุกจังหวัดในเมือง รอง ที่จะเปลี่ยนเป็นเมืองน่าเที่ยวแล้วเนี่ย55จังหวัดตามที่ท่านนายกนะเป็นนโยบายหลักของท่านนายกเนี่ยผมเชื่อว่าวันนี้เป็นการ kick off ที่ดีวันหนึ่งนะครับที่พวกเรามารวมตัวกันมา brainstorm กันเพื่อหาแนวทางการขับเคลื่อนมุ่งเป้าให้ได้นะครับ 3.5 ล้านล้านจะต้องเป็นไปได้นะครับถ้าเราจับชุมชนเข้ามาร่วมเอา5นะครับ <coughs> นำโดยท่านประธานสมาพันธ์นะครับท่านใหม่นะครับมีนโยบายอะไรนะครับแน่นอนละเราต้องการกระตุ้นเมือง น่าเที่ยว 55 เมืองตามนโยบายของท่านนายกครับ
ค่ะ ก็เป็นประเด็นนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่โดนใจกับทางภูมิภาคอย่างมากค่ะ เพราะว่าตามนโยบายรัฐบาลยุคนี้นะคะ เข้าประเด็น 55 เมืองรองเนี่ยเราจะไม่รองอีกแล้ว เราจะเป็นเมืองน่าเที่ยวของเราอย่างที่กลับเรียนว่า มันจะเป็นโอกาสสำหรับคนชุมชนของเราอะ และมันจะกระจายรายได้ไปทั่วถึงนะคะ แล้วก็เศรษฐกิจทางชุมชนเราจะดีขึ้น และการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญคือเราอยากให้ทั่วถึงเมืองหลักก็ดีอยู่แล้ว แต่เมืองรองของเราเนี่ยขาดความสนับสนุนไปหน่อยนึงนะคะเพราะว่าเราอยากให้เป็นเมืองน่าเที่ยวน่าชมน่ามา และเป็นทุกคนที่กระจายรายได้ไปสู่ชุมชนให้ได้ตามนโยบายของรัฐบาล นโยบายของรัฐบาลนะคะก็คือกระจายรายได้ แต่ว่าตอนนี้พวกเราทางชุมชนรอคอยหมายถึงว่าไม่ว่า เที่ยวต่างๆ มันจะมีได้หลายแบบทั้งเที่ยววัดวาอารามต่างๆ เที่ยวชนบท เที่ยวเมืองต่างๆ เป็นเมืองน่าเที่ยวของเราจะมีเศรษฐกิจฐานรากมันจะดีขึ้น จะทำให้กระตุ้น เงินเม็ดเงินต่างๆ เข้าสู่การท่องเที่ยวอย่างมหาศาล และก็ผลที่ได้รับก็คือกลุ่มท่องเที่ยวรากฐานราก ตัวเล็กตัวน้อยของเราเนี่ยจะได้ส่วนเนี้ยอานิสงส์ส่วนเนี้ยได้อย่างมากมายค่ะ
ก็ในเบื้องต้นนะครับในเมื่อเรา ชื่นชมกับนโยบายรัฐบาล55เมืองน่าเที่ยวนะครับทางท่านประธานฉลอมนะครับประธานTFOPTAเนี่ยท่านก็เร่งเดินหน้าทันทีวันนี้มาประชุมนอกพื้นที่นะครับที่บางปะกงนะครับที่ บางคล้านะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ kick off ทันทีโดยร่วมนะครับมีหลายฝ่ายนะครับตั้งแต่ EEC เราเชื่อว่า ใน EEC เนี่ยมีโรงงานเยอะแยะมากมายนะครับมี คนทำงานเยอะมากเราสามารถดึงนะครับ โรงงานเหล่านี้นะครับคนงานเหล่านี้นะมาเที่ยวในเขต EEC หรือกระจายไปทั่วประเทศได้ครับ
เป็นวันนี้เราได้คณาจารย์ทั้งหลายมาทั่วประเทศที่มาเวิร์กช็อปร่วมกัน เพื่อแสดงว่าความต้องการของแต่ละภาค แต่ละจังหวัด มาร่วมกันว่ามีอะไรของแต่ละพื้นถิ่นของแต่ละถิ่นนั้นๆ ภาคนั้นๆที่ต้องการอะไรให้ตรงเป้าประสงค์ของเขาใช่ไหมคะเพราะว่าตอนนี้ก็เลยมาคุยมาพูดด้วยกัน แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะนำเสนอถึงรัฐบาลว่าความต้องการที่จะได้ขึ้นมาตอนนี้กับการท่องเที่ยวของเราเนี่ยที่รอคอยมานานแสนนานแล้วจะได้สักทีอะไรประมาณนี้เพื่อสู่ชนบทเพื่อสู่ชุมชน และจะกระจายรายได้ไปกับพื้นถิ่นของเราตามนโยบายของรัฐบาลที่คิดไว้ คิดว่าตอนนี้เราก็จะนำเสนอไปให้ว่าความต้องการของเราเป็นเช่นนี้ทุกภาคส่วนค่ะ